อันนี้ก็ที่อู่พระคุณย่านะครับ ทำการตัดเปลี่ยนกระบอกนะฮะ กระบอก ไฮดรอลิกนะฮะ boom arm bracket นะฮะที่มันเสียภายในนะฮะ เราก็ต้องมาตัดเปลี่ยน เอาช่วงกลางมันออกครับเราเอาหูไว้ฮะ เอาช่วงท้ายกับช่วง ช่วงท้ายกับช่วงปากมันมาเอาไว้ยังเดิมนะนี่นะฮะ แบบนี้เป็นช่วงปากเขานะฮะ อันนี้ก็เป็นช่วงกระบอกใหม่นะฮะกระบอกใหม่ที่เรา สั่งมาจาก นอกนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนช่วงกลางนะ หลังจากเรา อ่าขึ้น ปากและก้นเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ เชื่อมต่อนะฮะนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระบอกเก่านะฮะ กระบอกเก่าช่วงกลางเนี่ยเราก็ตัดออกนะครับ เพราะว่าภายในมันเสีย นะฮะ ภายในมันเสียเราก็ตัดออกนะฮะ เราก็เอาช่วง ช่วงท้ายนี่มันไว้ช่วงช่วงหู ช่วงหูท้ายนี่มันไว้ฮะ ช่วงท้ายมาแล้วก็เอาช่วง ช่วงปากนี่มันออกมานะฮะ แล้วก็มา ต่อแล้วมันจะมาเป็นกระบอกนี้นะครับ นี่ฮะรอยเชื่อมนะครับ ปากนี่เป็นปากเก่าฮะ กลางนี่เป็นกระบอกใหม่ อันนี้ก็ตรงท้ายมันฮะกำลังเชื่อมฮะ โอเคครับอู่พระคุณย่านะฮะก็ตั้งอยู่ที่ อ่าสองเก้าเจ็ดหมู่สาม ถนนราชสีมาโชคชัยตำบลหนองบัวสลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ โทรศัพท์ ศูนย์สี่สี่ สองหนึ่งสองแปดสี่ห้า ศูนย์สี่สี่ สองหนึ่งสองแปดสี่ห้าหรือ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหกเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ บริการด้วย ความเป็นกันเองฮะราคาถูกครับผม ครับ อันนี้ก็คือกระบอกนะฮะ กระบอกที่ ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มาทำสีนะฮะมันก็จะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนที่แรกนะฮะก็คือ ตัดต่อเปลี่ยนช่วงกลางนะฮะอันนี้ช่วงกลางนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ เราก็มาใช้หู หูท้ายนะหูด้านล่าง แล้วก็มาใช้ช่วงปากด้านบนนะฮะ แล้วก็มาต่อเชื่อมต่อนะฮะ เชื่อมต่อปุ๊บมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ มันก็เหมือนกับกระบอกใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม นี่ก็รอแห้งแล้วก็ ลูกค้าก็รอรับอยู่แล้วฮะ มารับได้เลยนะครับถ้ามาแต่เช้านี่สามารถ ช่วงเย็นนี้รับกลับไปได้เลยนี่ก็ประมาณบ่ายสี่โมงฮะรับกลับได้เลยฮะ มาตั้งแต่เก้าโมงเช้าฮะโอเคครับสวัสดีครับ